สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่ข้างในเป็นไงบ้างครับ
เสียหายเยอะครับ แล้วก็มีอีกถังหนึ่งรอเลี้ยงอยู่ครับ
อ่า
รอ รถโฟม
มันเป็นมันเป็นไหม้อะไรพี่
มาจากน้ำมันเตาด้วยครับพี่ส่วนหนึ่งแล้วก็พลาสติก
อ่า พลาสติกใช่ไหมเขาเขาทำอะไรนะโรงงานนี้
ใช่ครับ ไม่รู้เหมือนกันพี่ใช่ครับ
ยังไม่รู้นะ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
เข้ามาเลย เป็นเหตุเพลิงไหม้โรงงานนะครับ โรงงาน เบื้องต้นเนี่ยเป็น ข้างในเป็นสารเคมีประเภทโฟมนะครับ ประเภทโฟม ซึ่งเหตุเกิดตั้งแต่ตอนตีสามแล้วนะครับ ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ เป็น โรงงานเกิดการระเบิดนะครับ เป็นถังน้ำมันระเบิด นี่เป็นภาพความเสียหายของหอน่าจะเป็นของเมื่อคืนนะครับ ระเบิดเลยนะครับ เสียหายกระจกแตกทั้งคันนะครับ นี่ครับจะสังเกตเห็นว่า แรงระเบิดเนี่ยทำโรงงานโดยรอบเนี่ยเสียหาย ค่อนข้างหนักนะครับ เมื่อกี้เดินเข้ามาเนี่ย ก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับ แรงอัดจาก แรงระเบิดนะครับ ไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะ ตามหลังคาตาม ผนังต่างๆเนี่ยยับเยินนะครับ นี่นะครับ จนขนาดนี้เนี่ยเพลิงก็ยัง ยังคงลุกไหม้อยู่นะครับ แต่ว่าสามารถควบคุมเพลิงได้ไม่ให้เพลิงลุกลามไปที่อื่นแล้ว นะครับ แต่ยังคงมีการลุกไหม้ อยู่ตรงบริเวณถังน้ำมันเตาขนาดใหญ่ นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณจุดเกิดเหตุ จะเห็นว่าเสียหายบริเวณโดยรอบนี้เสียหายหมดเลยนะครับ จากแรงระเบิดของเมื่อคืนนะครับ ขณะนี้เพลิงก็ยังคงลุกไหม้ต่อไป นะครับ ยังคงลุกไหม้ต่อ แต่ไม่มีการระเบิดแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ยังคง ด้านในยังมีไฟอยู่นะครับยังเห็นไฟอยู่ เจ้าที่ก็ยังคงกันนะครับกันไม่ให้ ผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับเข้าตรงจุดเกิดเหตุ เนื่องจากเป็นสารเคมีด้วยนะครับ ควันนี้ยังคง ดำอยู่เลยนะครับ ข้างในยังมีแสงเพลิงอยู่นะครับ นี่เป็นชื่อโรงงานนะครับ เป็นชื่อโรงงานตรงจุดเกิดเหตุนะครับ ภาพเป็นยังไงบ้างครับภาพภาพ ภาพโอเคไหมครับภาพเป็นแนวที่ถูกต้องไหมครับ คุณบีช่วยบอกหน่อยครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับเพลิงไหม้โรงงาน ซึ่งเบื้องต้นได้รับทราบข้อมูลว่าเป็นโรงงานประเภท ผลิตประเภทโฟมนะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณตีสามนะครับ ทำให้บริเวณโดยรอบตรงจุดนี้เนี่ย ราบเลยนะครับ ต้องบอกว่าเสียหายอย่างหนักนะครับ อันนี้เป็นภาพ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยหนักกว่านี้เยอะนะครับ ตอนนี้เราสามารถเข้ามาได้แค่ตรงตรงบริเวณนี้นะครับเนื่องจาก ด้านในยังคงมีการลุกไหม้ของเปลวเพลิง ซึ่งเป็นการลุกไหม้ถังน้ำมันเตาขนาดใหญ่แล้วก็เจ้าหน้าที่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับก็ยัง ยังคงกันนะครับการเจ้าหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้อง นะครับให้อยู่ห่างจากจุดที่ระเบิดตอนนี้ที่ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็ยืนห่าง จากตรงนี้พอสมควรนะครับ ขอบคุณครับภาพภาพสวยดีใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ โอเคครับขอบคุณมากครับก็ยังยืนผมก็ยืนห่างตรงจุด ที่เกิดเหตุพอสมควรนะครับระยะ ระยะที่ปลอดภัยอยู่นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกเบื้องต้นบอกว่าอาจจะนะฮะอาจจะระเบิดได้อีกซึ่งก็อยู่ระหว่าง ใช้น้ำเข้าไป ฉีด เพื่อป้องกันการระเบิดอีกนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องหล่อเลี้ยง ความร้อนตรงนี้ให้มันเย็นตัวนะครับ เดี๋ยวเดินเดินไปดูด้านข้างๆข้างข้างในอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยถนนโดยโดยรอบเป็นแบบนี้เลยนะครับ ราบหมดเลยนะครับ จะเห็นว่ายังคงมีแสงเพลิงอยู่นะครับตรงจุดที่เกิดเหตุนะครับมองไกลๆ จะเห็นแสงเพลิงอยู่ซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นถังน้ำมันเตาขนาดใหญ่ ครับ รอบๆผมเนี่ยจะเป็นเศษซาก ของแรงระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ ประกอบกับ ที่มีไฟไหม้ด้วยนะครับ มีเปลวเพลิงขึ้นมา เนี่ยนะครับ ยับเยินไปหมดเลย ผมจะแพนให้เห็นข้างๆ เนี่ยนะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างหนักนะครับ ไม่ค่อนข้างอะหนักมากเลยดีกว่า นะครับ ซึ่งไฟก็ยังคงลุกไหม้อยู่นะครับ แล้วก็ แต่ว่าไม่ลุกลามไปที่ไหนแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ มาสังเกตการทำข่าว สำหรับตรงนี้นะครับ เป็นซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด นะครับ พื้นที่ตำบลราชาเทวะนะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ครับ เหตุเกิดเมื่อตีสาม นะครับ ตีสามของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ได้รับทราบว่าแรงระเบิดเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ได้ไกลถึง สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็สุขุมวิท ห้าสิบสี่ ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ มากพอสมควรนะครับ เจ้าที่ก็เข้าควบคุมเพลิงนะครับ จากหน่วยงานหลายหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยนะครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการนะครับ แล้วก็หน่วยงาน ข้างเคียงเยอะมากนะครับ เยอะมาก ซึ่ง ซึ่งเวลานี้เนี่ยก็มีการสับเปลี่ยนกำลัง นะครับ จากชุดเมื่อคืนแล้วก็จะมีชุด ช่วงเช้าเข้าไประงับเหตุนะครับ ซึ่งตอนนี้ จะเห็นไกลๆนะครับ ว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยยังคงมีแสงเพลิงอยู่ ครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะลุกลามไปที่อื่นแล้วนะครับ ยังคงลุกไหม้อยู่ในบริเวณ ตรงถังน้ำมันเตาขนาดใหญ่ด้านในนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เอ่อทราบว่ากำลังนำโฟมนะครับนำโฟมโดยใช้วิธีดับด้วยการนำโฟมเข้ามาใช้ เนื่องจากน้ำเนี่ย ใช้ได้เพียงการสามใช้ได้เพียงการควบคุมไม่ให้เพลิงเนี่ย ลุกลามไป มากกว่านี้นะครับ แต่จะให้ไฟดับได้เนี่ยต้องใช้โฟมอย่างเดียวเนื่องจากตรงนี้เนี่ยเป็นโรงงานประเภท ผลิตเม็ดโฟมนะครับแล้วก็เป็นสารเคมีที่ค่อนข้างเยอะ นะครับ มีเสียงระเบิดขึ้นมาหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรระเบิดนะครับอยู่ด้านในมีเสียงดังชัดเจนว่าเป็นเป็นเสียงระเบิด นะครับ แต่ตรงนี้ปลอดภัยครับตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้ปลอดภัยเพราะว่าเจ้าที่กันไม่ให้เข้าไปใกล้มากกว่านี้นะครับเนื่องจากคนที่เข้าใกล้เนี่ยจะต้องมีชุด เฉพาะนะครับ กลุ่มควันยังคงหนามากนะครับยังคงหนามากอยู่ เดี๋ยวความคืบหน้ายังไงนะครับหากมีความคืบหน้ายังไงจะรายงานเข้าไปเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับขอพักกัน ไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ